ปรางปรางทิพย์ย้ำชัดชัดเลขเด็ดงวดนี้วันที่ 1 กันยายน 2566 เคยให้ไว้งวดก่อนอาจกลับมาออกในงวดนี้ แฟนคลับซาตานต้องตามอย่าได้พลาด ตามกันต่อให้ไวกับหวยรัฐบาลงวดนี้วันที่ 1 กันยายน 2566 บอกเลยว่าบรรดาเซียนหวยต่างพากันออกมาปล่อยเลขเด็ดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขเด็ดเลขดังจากคนบันเทิง อาทิ เช่นหวยไฮอาภาพรหรือจะหวยมนต์สิทธิ์คำสร้อย ซึ่งก็ปล่อยให้แฟนหวยได้ตามกันแบบไม่อั้นเลยทีเดียว นอกจากเลขคนบันเทิงที่น่าตามแล้วสำนักดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง เจ๊ฟองเบียร์เจนุกบารมีมหาเฮง ดุยพระรันหวยเนนน้อยคนไทยบ้านหวย กุยซอกราวหวยเดลินิวส์หวยไทยรัฐเดลินิวส์เลขเด็ดงวดนี้ไทยรัฐเดลินิวส์ก็น่าติดตามไม่น้อยอยู่ที่ว่าใครจะชอบเลขไหน ซูมด่วน ทะเบียนรถนายก เศรษฐา เข้าทำเนียบเจอหน้า บิ๊กตู่ ครั้งแรก เปิดเลขห้องพัก ทักษิณ นอนห้องรอยัลสูตรชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ปล่อยมาแล้วหวยใบฟ้า 1 9 6 6 เลขเด็ดงวดนี้แจกรัวรัว7วิ่งเกลื่อนแผง ทางด้านเจ้าแม่หวยคนดังอย่างสาวปรางทิพย์ก็ได้ออกมาใบ้แนวทางเลขเด็ดในงวดวันที่ 1 กันยายน 66 ในอินสตาแกรมส่วนตัวปรางทิพย์ 68โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพทะเบียนรถของเพื่อนบ้าน ที่เพิ่งออกรถคันใหม่มาและดันไปตรงกับแนวทางที่ปรางทิพย์เคยให้เอาไว้ในงวดที่แล้ว ซึ่งเธอเน้นเอาไว้ว่าวันที่ 1 กันยายน 66 นี้ต้องซื้อให้ได้ เลขทะเบียนรถ 363 เลขเด็ดปรางทิพย์ 16 43 46 36